นี่นะคะ นี่เป็นแอมพูลเซรั่มนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะมาบอกวิธีการนะคะ ใช้เนาะว่าใช้ยังไงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ แกะออกมานะคะ แกะผลิตภัณฑ์ออกมา มันจะเป็นหน้าตาเยี่ยงนี้ อ่า มันจะแกะยากนิดนึงนะคะ นะคะ เลื่อนออกมานะคะ อ่ะ มันจะแน่นนิดนึงนะคะ อ่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านในเนาะนะคะ ด้านในนะคะ แอมพูลเซรั่มจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ แกะนะคะ ขวดเซรั่มออกมานะคะ แบบนี้นะ แล้วในแพ็กเกจนะคะ เขาจะมีหัวจุกใสๆแบบนี้นะคะ มาให้อีกหนึ่งอันเนาะ วิธีการใช้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ เห็นไหม แกะนะคะ แกะฝาตรงนี้ออกนะ นะคะ นะคะ มันจะมีลูกศรนะคะ เห็นไหมเอ่ย เขาจะมีลูกศรบอกว่าให้ดันฝั่งไหนนะคะ นี่นะคะ อ่ะ เขาจะมีลูกศรบอกนะคะ ให้ดันฝั่งนี้ขึ้นนะคะ แล้วนะคะ ก็ดึงออกแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พอดึงออกแล้วนะคะ เปิดจุกนะคะ เปิดจุกนะคะ ระวังนะคะทุกคน เปิดจุก อันนี้ออกนะคะ แล้วให้เอาฝาที่ได้มาฝาใสๆนะคะ เอามาครอบนะคะ อ่ะ มือเบาๆนิดนึงนะคะ ทุกคน จับขวดแน่นๆนะคะ ไม่งั้นมันหกนะ เออ นะคะ นะคะ เอาฝามาปิดแบบนี้นะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถใช้ได้เลย ใช้ยังไงนะคะ เปิดนะคะ อ่ะ เปิดจุกขาวออก อันนี้เป็นเอาไว้ปิดนะคะ เป็นฝาปิด เวลาใช้นะคะ ให้เรานะคะ บีบนะคะ บีบ บีบตรงจุกนะคะ ตรงนี้มันสามารถบีบได้นะคะ อ่ะ ถ้าเราเอาคว่ำอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเอาคว่ำอย่างนี้ เซรั่มจะไม่ไหล ให้เราค่อยๆบีบนะคะ บีบตรง ตรงหลอดตรงนี้นะคะ หลอดใสๆตรงนี้นะ ค่อยๆบีบนะคะ ให้ออกมาทีละหยดอย่างนี้นะจ๊ะ วิธีการใช้นะคะ อย่าบีบค้างนะ ถ้าบีบค้างก็คือเซรั่มไหลโจกนะคะ เซรั่มไหลโจกนะคะ แล้วก็จะเปลืองนะคะ นี่แบบนี้นะคะ วิธีการใช้นะคะ